ฐานะตัวแทนปวงชนชาวไทย จึงได้จัดสร้างสถานที่ศูนย์รวมแห่งความจงรักภักดี เป็นที่ประดิษฐาน พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ 7 พระองค์ อันเป็นองค์แทนกษัตริย์ 7 ยุคสมัย ซึ่งสูงใหญ่จากผืนแผ่นดินถึง 23 เมตร 40 เซนติเมตร สิ่งสำคัญอันเป็นมงคลยิ่ง เมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2558 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กองทัพบกจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบูรพกษัตริย์แห่งสยาม 7 พระองค์ และเมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2558 ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานนามอุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้ว่า อุทยานราชภัฏ อันมีความหมายว่า อุทยานที่สร้างขึ้น ด้วยความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่ง ในการที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษา ในการจัดสร้างจนสำเร็จอย่างอัศจรรย์ แสงทิพย์เบิกสวรรค์ ปรากฏความศักดิ์สิทธิ์เสมือนสมเด็จพระบูรพกษัตริย์ 7 พระองค์ เสด็จลง จากฟากฟ้า มาสถิต ที่แห่งนี้เป็นที่ อัศจรรย์ใจและ ที่สุดในแผ่นดิน ไทยเป็นไทย ยิ่งใหญ่ได้ในวันนี้ ก็เพราะมีกษัตราผู้กล้าหาญ 7 พระองค์ 7 แผ่นดิน 7 พระราชปณิธาน เสกสืบสานสร้างชาติไทย ยิ่งใหญ่นิรันดร์
พ่อกูชื่อศรีอินทราทิตย์ แม่กูชื่อนางเสือ พี่กูชื่อปานเมือง
ถ้อยจารึกที่ผนึกอยู่ในหลักศิลา และมหาราชแห่งอาณาจักรสุโขทัย คือผู้ให้กำเนิดลายสือไทยขึ้นเป็นภาษาประจำชาติด้วยพระปัญญาปราดเปรื่องของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
ในปากประตูมีกระดิ่งแขวนไว้ให้ ไพร่ฟ้าหน้า มีถ้อยมีความเจ็บท้องข้องใจ ไปลั่นกระดิ่ง
กระดิ่งร้องทุกข์ของพ่อขุนรามคำแหง แสดงถึงการปกครองอย่างพ่อปกครองลูก อันเป็นปฐมบทของการปกครองระบอบประชาธิปไตยในปัจจุบัน
พ่อขุนรามคำแหงทรงปฏิบัติตน เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงมีพระราชพิธีจองเปรียง ลอยพระประทีปบูชาพระพุทธองค์ พร้อมทั้งเผาเทียนเล่นไฟ เป็นงานรื่นเริงงานใหญ่ของเมือง และทรงโปรดพระประทีปรูปดอกบัวของท้าวศรีจุฬาลักษณ์ จึงให้ปฏิบัติสืบต่อกันมา และก่อเกิดเป็นประเพณีลอยกระทง เอกลักษณ์แห่งวัฒนธรรมไทย ที่เรืองรองไปทั่วโลกตราบทุกวันนี้
โอมเอ่ยณอาณาอันศักดิ์สิทธิ์จึงสถิตพระบรมราชานุสาวรีย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์สูงเด่นสง่างาม ดังสมมุติเทพ ทรงถืออาวุธโน้มลงแผ่นดิน แสดงถึงความผาสุกร่มเย็นอุดมสมบูรณ์ พระดัชนีขวาชี้มายังอาณาประชาราษฎร์ประทานความเมตตาดังพ่อปกครองลูก อาณาจักรสุโขทัย จึงเป็นรุ่งอรุณแห่งความเป็นไทย ภายใต้ฟ้าพระบารมี ของสมเด็จพระบูรพกษัตริย์นักปกครองผู้ยิ่งใหญ่ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช